เรื่อง ดงผีดุ โดย โชดก เมื่อไม่นานมานี้ ผมกับเพื่อนออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตพื้นป่าตะวันตก ใกล้ชายแดนไทยพม่า เพราะถนอมเพื่อนของผมนั้น เป็นทนายความอาสาที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน และเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ เรื่องนี้เล่าไปก็คงยืดเยื้อ คุยกันสามวันสามคืนไม่จบ อธิบายสั้นๆก็คือว่า ถนอมนั้นหาทางช่วยให้ชาวบ้านได้อาศัยและทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่ มาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ส่วนทางราชการก็พยายามผลักดันชาวบ้านออกจากพื้นที่ ด้วยเหตุผลว่านี่คือเขตป่าสงวน ห้ามชาวบ้านเข้ามาหาอยู่หากิน แต่จะห้ามนายทุนตัดไม้ได้ไหม ผมไม่พูดถึงดีกว่า ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้เคยทำสำเร็จมาหลายครั้ง โดยพื้นที่ป่ารอบหมู่บ้านได้รับประกาศเป็นเขตป่าชุมชน ชาวบ้านเป็นผู้ดูแลรักษา และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตอันเกิดจากป่านั้นได้ เช่น ผักป่า ผลไม้ สมุนไพร และของป่าอื่นๆ โดยจะไม่มีการแผ้วถางทำลายผืนป่า ต้องลดน้อยลง ซึ่งผมว่าป่าชุมชนแบบที่ว่านี้ ดูจะสมบูรณ์ดีกว่าป่าอนุรักษ์บางแห่งเสียอีก ถนอมกับผมนั้นเป็นนักท่องเที่ยวป่าตัวยงมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย ถึงจะเรียนอยู่คนละคณะและคนละชั้นปี แต่ด้วยนิสัยที่รักป่าเหมือนเหมือนกัน ทำให้เรากลายเป็นคู่หูในการเดินป่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันตามอุทยานเสียมากกว่า เพราะสะดวกกับการค้างแรม วิธีหลักในการเดินทางของเราก็คือการโบกรถ ขออาศัยนั่งรถฟรีของคนใจดีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงที่หมายปลายทาง เรามีโอกาสได้เที่ยวป่ากันอย่างสมบุกสมบันกันจริงจัง ก็ตอนที่ถนอมเรียนจบมาเป็นทนาย เขาซื้อรถโฟร์วีลมือสองมาคันหนึ่ง จากนั้นทุกทีที่หาเวลาว่างได้ เราก็มักจะบุกป่าฝ่าดงไปขึ้นเขาลงห้วยกันเป็นประจำ และในช่วงหลังๆนี่เอง ที่เราได้มีโอกาสไปเที่ยวในแหล่งใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไป ซึ่งบางที่ที่เราเข้าไปนอนค้างอ้างแรมกันอยู่นั้น เราไม่รู้หรอกมันอยู่ในเขตอุทยานอะไร หรือเขตป่าไหน เมื่อผมกับถนอมเดินทางเข้าไปถึงหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านได้เตรียมที่พักไว้ให้เราเป็นอย่างดี นั่นรวมไปถึงอาหารการกินอันพร้อมสรรพ แม้จะเป็นอาหารของพื้นถิ่นตามประสาบ้านป่าไกลปืนเที่ยง แต่ก็มากด้วยน้ำใจใสสะอาด เราค้างอยู่ในหมู่บ้านสองคืน เพื่อพูดคุยกับชาวบ้านถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และร่วมกันวางแผนที่จะหาทางแก้ไขกันต่อไป หลังจากพูดคุย ปรึกษาและถกเถียงกับชาวบ้านจนหน้าดำคร่ำเครียดมาสองวัน จนในที่สุดก็เข้าใจกันดีแล้ว ก็มาถึงเวลาพักผ่อนหย่อนอารมณ์ตามสไตล์ของเราสองคน นั่นก็คือท่องป่า ทีแรกชาวบ้านก็จะขออาสานำทางไปให้ แต่เราปฏิเสธ เพราะเห็นว่าปกติชาวบ้านก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำมาหากินจนจะแย่อยู่แล้ว ไม่ควรจะต้องมาลำบากลำบนไปกับพวกเราอีก บวกกับพวกเราก็พอจะเอาตัวรอดได้ จึงขอแค่เพียงให้ชาวบ้านช่วยชี้ทางให้ว่า ไปทางทิศไหนถึงจะเจอป่าทึบๆ ที่มีแหล่งน้ำ หรือมีอะไรสวยๆแปลกๆให้ดูบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น ถนอมบึ่งรถไปตามเส้นทางสายเล็กๆ ที่ทอดยาวเข้าไปตามผืนป่า ตามคำแนะนำของลุงคนหนึ่ง ช่วงแรกๆก็เป็นป่าละเมาะ มีต้นไม้ใหญ่สลับอยู่ห่างๆ ขับรถมาได้ราวสองชั่วโมงเศษ เราก็เข้าสู่ช่วงป่าทึบ อ้อ ลืมบอกไปว่าการขับรถในป่านี่ต่างจากบนถนนหลวงลิบลับเลยนะครับ สองชั่วโมงในป่านี่ทำระยะทางได้ไม่เท่าไรหรอก เพราะเส้นทางเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ขึ้นเนินลงห้วยกันนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ที่สำคัญต้องระวังหลงทางอีกต่างหาก สิ่งที่เราต้องจำให้ได้แม่นยำนั้นไม่ใช่ทาง แต่เป็นทิศ ถึงจะหลงทางแต่หากเราไม่หลงทิศ รับรองว่ายังไงก็ได้กลับออกมาแน่ๆครับ พอเข้าเขตป่าทึบได้สักระยะ เส้นทางก็เริ่มขาดห่วง ถนอมขับรถลุยเข้าไปตามช่องที่พอจะฝ่าเข้าไปได้ กิ่งไม้เล็กๆ หวดโดนข้างรถเสียงดังปึงปังอยู่ตลอด ล้อรถตะกุยรากไม้ โขดหิน ขลุกขลักไปตลอดทาง จนในที่สุดถนอมก็ถอดใจ และจอดรถไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ เราสองคนขนเป้สัมภาระออกมาจากท้ายรถ ยกเป้ขึ้นสะพายบ่า และออกเดินต่อไปมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เราเดินผ่านลำห้วยหลายสาย คิดจะปลดเป้ลงหาที่พักหลายคราว แต่กลับเปลี่ยนใจมุ่งหน้าเดินต่อ เพราะวาดหวังว่าข้างหน้าคงมีที่เหมาะกว่า สวยกว่า รอให้เราไปค้นหา จนกระทั่งตะวันใกล้จะลับยอดไม้ ก็ราวๆสี่ห้าโมงเย็นนั่นแหละ เราถึงต้องตัดใจพักแรมตรงลานกรวดโล่งริมห้วยสายหนึ่ง ในป่าทึบนั้นมืดเร็วยิ่งนัก ถ้าไม่รีบหาที่พักจะลำบาก อันที่จริงเรานอนที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆเท่านั้น ก็สบายหายห่วง การจัดเตรียมที่พักก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่เดินสำรวจรอบๆดูว่าจะมีอันตรายหรือเปล่า มีพืชหรือสัตว์มีพิษหรือเปล่า มีรอยทางเดินของสัตว์ผ่านบ้างไหม เพราะเผลอๆเราอาจจะไปนอนขวางถนนของเสือ หมี หรือพี่เบิ้มจมูกยาวเข้าก็ได้ ระหว่างที่เดินสำรวจนั้น ถ้าเจอท่อนไม้แห้งก็จะขนมาเตรียมไว้ให้เพียงพอต่อการก่อไฟได้ตลอดคืน หรือจะเดินท่องน้ำหาเก็บยอดผักกูดริมห้วย หรือหาหน่อไม้มาทำอาหารเย็นก็เป็นการได้ประโยชน์สองต่อ สำหรับที่นอนนั้นไม่ยากเลย เราชอบนอนเปลกันครับ พกพาก็ง่าย จะผูกตรงไหนก็ได้ ส่วนใหญ่เราผูกซ้อนกันสองชั้น นอนชั้นบนคนหนึ่ง อีกคนนอนชั้นล่าง จะได้คุยกันสะดวก ชั้นบนก็เอาแผ่นพลาสติกขึงรูปกระโจมไว้ กันน้ำฝนน้ำค้างซะหน่อย ค่ำนั้นเราอาบน้ำแล้วก็หุงข้าว กินกับเนื้อเค็มปิ้ง แกล้มน้ำพริกตาแดงฝีมือเมียผู้ใหญ่บ้าน นั่งกินกันข้างกองไฟ หอมกรุ่นกลิ่นควันไม้ เพียงแค่นั้นเราก็สุขใจยิ่งกว่ากินอาหารหรูๆในภัตตาคารเสียอีก กินข้าวเสร็จผมเก็บอุปกรณ์ทำกับข้าว ลงไปล้างที่ริมห้วย ระหว่างที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงดังจ๋อม พร้อมกับน้ำห้วยที่เบื้องหน้าแตกกระจายเป็นวง ผมตกใจจนต้องสะดุ้งถอยหลังกลับมาหยิบไฟฉายที่เปิดสวิตช์วางไว้ริมห้วย ส่องกราดดูไปมาตามตลิ่งและในน้ำ ในใจน่ะคิดว่าคงเป็นปลาที่มาฮุบกินเศษอาหาร แต่เพื่อความปลอดภัย ส่องดูให้แน่ใจจะดีกว่า เพราะถ้าเกิดเป็นงูมีหวังได้ฝังกันอยู่ในป่านี่แหละ ส่องไฟดูอยู่ไม่นานก็ไม่เห็นอะไร ผมเลยก้มหน้าล้างจานต่อ ผิวน้ำตรงหน้าแตกกระจายอีกครั้ง ผมรีบคว้าไฟฉายมาส่องดูในน้ำ แต่ก็ไม่เห็นอะไรอีกเช่นเคย ลองเงยดูข้างบน ตรงนี้ก็เป็นลานโล่ง ไม่มีกิ่งไม้ลูกไม้อะไรที่จะร่วงจะหล่นลงมา ผมเริ่มชักใจไม่ดี ก็เลยรีบเก็บข้าวของ แล้วหันหลังกลับไปหาถนอมที่ข้างกองไฟ ฉับพลันผมก็ได้ยินเสียงอีก คราวนี้มันดังติดกันถึงสามครั้งซ้อนๆ สัญชาตญาณบางอย่างทำให้ผมหันกลับไปและสาดแสงไฟฉายไปยังริมฝั่งน้ำด้านตรงข้าม ภายใต้แสงไฟฉายที่ส่อง ที่ริมฝั่งห้วยด้านโน้น ซึ่งห่างออกไปราวๆสิบห้าเมตร เด็กชายวัยประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบคนหนึ่ง ยืนยิ้มยิงฟัน และจูงมือเด็กผู้หญิงสักห้าขวบอยู่ ผมสะดุ้งเฮือก แต่ก็ยังกุมสติได้ เพราะดูจากชุดที่เด็กสองคนนี้ใส่อยู่ น่าจะเป็นเด็กกะเหรี่ยง คงมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงแถวนี้ เอ้ย หนู มืดค่ำแล้ว มาทำอะไรแถวนี้ บ้านช่องอยู่ไหนกัน ผมตะโกนถามแบบกล้าๆกลัวๆ เจ้าเด็กนั่นไม่ตอบ ส่วนเด็กผู้หญิงยืนหน้ามุ่ย นี่ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่า บ้านเองอยู่ไหน ผมตะโกนถามไปอีกทีที่ถามแบบนี้เพราะผมสงสัยว่าเป็นพวกกะเหรี่ยงในดงที่ไม่เคยเรียนภาษาไทยเจ้าเด็กนั่นก็ยังยิ้มอยู่เหมือนเดิมและทำท่าเหมือนจะก้มเก็บก้อนหิน เฮ้ยอะไรกันวะ นายคุยกับใครอ่ะ เสียงถนอมดังมาจากด้านหลังผมเลยหันไปตอบว่า เด็กกะเหรี่ยงวะ มันยืนเอาหินขว้างเราอยู่ฝั่งโน้น ผมพูดจบก็หันไปส่องไฟใส่เจ้าเด็กสองคนนั่น เด็กผู้ชายเอาหินขว้างมาอีกก้อน เสียงก้อนหินกระทบพื้นกรวดดังแป๊ก แล้วมันก็ยืนยิ้มเพลทำหน้าทะเลน เฮ้ย เด็กที่ไหนวะ เราคุยกับมันเอง ถนอมพอจะรู้ภาษากะเหรี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะเคยลงพื้นที่อยู่กับพวกนี้มาบ้าง ผมหันไปส่องไฟให้ถนอมที่กำลังเดินงมความมืดมาใกล้ๆพอเขามาถึง ผมก็หันไปส่องไฟเด็กสองคนนั้นอีกทีแต่ปรากฏว่า ไร้วี่แววเด็กคู่นั้นหายไปแล้ว ผมพยายามกราดแสงไฟส่องหาพลางเล่ารายละเอียดให้ถนอมฟังเขานิ่งอึ้งอยู่พักหนึ่งก่อนจะบอกเบาๆว่า เฮ้ย มันท่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะ เรารีบกลับไปกองไฟกันดีกว่า พอหันหลังกลับเสียงก้อนกรวดกระทบกันดังแป๊กแป๊ก ซ้อนกันขึ้นมาอีก ผมตวัดไฟฉายส่องไปฝั่งตรงข้าม ก็พบเพียงความรกเรื้อของหมู่ไม้ เท่านั้นแหละครับเราเพ่นพรวดเดียวถึงกองไฟในบัดดล ถนอมขนเอาไม้ท่อนใหญ่ๆมาสุมใส่กองไฟ ยัดเศษไม้เล็กๆเข้าไปข้างใต้ เร่งให้ไฟลุกโชนขึ้นเร็ว เสร็จแล้วเขาก็ยกแบนเหล้าที่พกมา กระดกอึกใหญ่ จากนั้นก็ส่งต่อให้ผม เด็กกะเหรี่ยงมันไม่ออกมาเดินกันค่ำๆมืดๆหรอกวะ พวกนี้มันทั้งกลัวเสือทั้งกลัวช้างแล้วก็กลัวผี อ้าว งั้นงั้นไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนใช่ไหม ผมถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว อืม ถนอมพยักหน้าท่าทางเขาว้าวุ่นใจไม่น้อยไปกว่าผม เราเที่ยวป่ากันมาหลายปีได้ยินเรื่องผีเรื่องอาถรรพ์ป่ามาก็มากแต่ไม่เคยเจอเองเลยสักครั้งไม่ค่อยจะเชื่อเสียด้วยซ้ำแต่มาคราวนี้เจอเข้ากับตัวเองถึงจะไม่มั่นใจว่าใช่ผีหรือไม่แต่ก็ขนหัวลุกกันแล้วล่ะครับ ผลัดกันกระดกเหล้าจนหมดแบนหน้าชักตึงๆพยายามหาเรื่องตลกๆมาคุยกันกลบเกลื่อนความกลัว แต่ในใจนั่นมันสั่นระรัวไปหมด ในป่าตอนกลางคืนน่ะมันต่างจากตอนกลางวันลิบลับ มองไปทางไหนก็มืดไปหมด แงนมองฟ้าก็ไม่เห็นดาวเพราะกิ่งไม้บัง จนมีคนเปรียบไว้ว่ามันมืดเหมือนกับตาบอดเลยเชียวครับ หลังเหล้าหมดเรานั่งหาเรื่องคุยกันได้ไม่นานก็ชักง่วงเพราะเดินเหนื่อยมาทั้งวันก็เลยเอาฟืนมาสุมโหมไฟเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะปีนขึ้นเปลนอน ผมหลับไปงีบใหญ่มาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีเสียงเหมือนอะไรมากระทบแผ่นพลาสติกกันฝนที่ขึงไว้ด้านบน ดังปุปุนานๆครั้ง นิ่งฟังอยู่พักหนึ่งก็มั่นใจว่าไม่ใช่เสียงน้ำค้างหรือเสียงลูกไม้หล่นใส่ แต่ต้องเป็นฝีมือไอ้เด็กนั่นแน่ๆ เสียงมันเหมือนเอาหินก้อนเล็กๆมาขว้างใส่แผ่นพลาสติกเล่น หนอม หนอม ผมเรียกถนอมที่นอนอยู่บนเปลเบาๆเขาก็ตอบสวนขึ้นมาว่า เออ กูได้ยินแล้ว มันขว้างเรามาพักหนึ่งแล้ววะ ถนอมพูดเหมือนรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ เอาไงดีวะ ผมกระซิบถาม เสียงดังปุปุ ชักถี่ขึ้นเมื่อเราคุยกัน และหูผมแว่วได้ยินเสียงคล้ายเด็กหัวเราะมาจากที่ไกลๆเสียด้วยซี สวดมนต์สวดมนต์สิโว้ย ถนอมตอบเสียงสั่น แล้วเขาก็เงียบไป ผมไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยหลับตาสวดมนต์ไปตามแต่จะนึกได้ นึกถึงบทไหนได้ก็สวดดักไปหมดถูกมั่งผิดมั่งก็ดีกว่าจะนอนนิ่งให้ผีมันหลอก หลับหูหลับตาสวดมนต์อยู่พักใหญ่ ไอ้เสียงปุปุนั่นก็หายเงียบไป ทีแรกเราก็คลายใจคิดว่ามันจะเลิกรังควาน ที่ไหนได้พอจะเอ่ยปากคุยกัน เรากลับได้ยินเสียงเด็กคุยกันเป็นภาษากะเหรี่ยงดังมาจากตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง เดี๋ยวก็เสียงคุยเดี๋ยวก็เสียงหัวเราะต่อกระซิกผ่านไปสักพักก็กลายเป็นร้องไห้เสียงเด็กโตพูดปลอบร้องเพลงกล่อมเหอ้อยส้อย อีกพักมันเปลี่ยนมาร้องไห้กันทั้งคู่จู่ๆก็เงียบแต่แล้วมันก็ตะเบงหัวเราะกันลั่นป่า เรานอนตัวสั่นกันอยู่บนเปลพยายามสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบอกว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แต่คราวนี้ดูจะไม่ได้ผล เสียงมันระร่ำระรัวไปทั่วทิศดังบ้างเบาบ้างเดี๋ยวอยู่ไกลเดี๋ยวอยู่ใกล้ ร้ายที่สุดคือบางครั้งเสียงมันเหมือนมันนั่งกระซิบกระซาบกันอยู่ใต้เปล ผมนี่สั่นไปหมดทั้งตัวมือเท้าเย็นเฉียบยังกับน้ำแข็งกลัวจนอยากจะกลั้นใจให้มันตายเสียเดี๋ยวนั้น บรรยากาศในป่ายามนี้ก็ช่างวังเวงสิ้นดีเสียงแมลงกบเขียดเสียงสัตว์กลางคืนเงียบหายไปหมด บางคราก็เงียบกริบสงัดงันจนขนลุกเกลียว นานๆทีจะมีเสียงลมไกวยอดไม้ดังหวิววู่มาสักครั้ง แต่เสียงไอเด็กผีนั่นกลับไม่เคยเงียบหายไปเลย มีบางครั้ง ที่มันเงียบไปนานเหมือนจะหลอกให้เราตายใจ พอเราอ้าปากจะเรียกกันเสียงมันแว่วมาอีก คล้ายจะแยกให้เราเผชิญความกลัวอยู่แต่เพียงลำพัง เรากัดฟันทน ทน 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 ทั้งที่สั่นสะท้านไปทั้งร่าง ผวาหวาดหวั่นตะขั้นตะครอ คล้ายจะจับไข้ ประสาทตึงเครียดจนใกล้จะคลั่ง ความกลัวมันกดดันจนเหมือนจะหายใจไม่ออก น้ำตาไหลพราก เราทนทรมานอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใกล้รุ่ง เสียงเด็กเปรตนั่นก็เงียบหายไป เสียงหรีดริ่งเรไรกรีดปีก เสียงนกร้องเริงร่า กระรอกกระแตร้องทักกัน ดังเข้ามาแทนที่ พอฟังจนมั่นใจว่ามันคงไปแล้วแน่ ผมก็กระโดดลงจากเป กอบกิ่งไม้โยนใส่กองไฟที่เหลือแต่ถ่าน ทั้งพัดทั้งเป่าสุดแรงให้ไฟลุก ถนอมโดดตามลงมาติดๆ มาช่วยกันโหมไฟจนลุกโพลง ยื่นมือทั้งสองข้างเข้าไปผิงไฟ เรียกว่าแทบจะเผามือกันเลยทีเดียว เพราะทั้งสองมือสองเท้ามันเย็นและเกร็งจนปวดไปหมด ปากนี้ระบมจนแทบจะอ้าไม่ได้ นั่นเกิดจากการนอนขบกรามกัดฟันกันมาทั้งคืน พอฟ้าเริ่มสว่างรำไร เรารีบเก็บข้าวของด้วยความเร็วสุดชีวิต ของบางอย่างที่เก็บไม่ทันใจ เราก็ทิ้ง จากนั้นก็วิ่งวิ่งวิ่ง ตะเกียกตะกายจนสุดกำลัง พยายามออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด เราใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งในสามของเวลาตอนขาไป เมื่อกลับถึงรถ ถนอมก็รีบเหยียบคันเร่งจนมิด ตะลุยเส้นทางหลุมบ่อขรุขระมาอย่างไม่กลัวรถพัง หลังจากที่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ลุงคนที่ชี้ทางให้เราเข้าป่าส่ายหัวดิกๆ แกบอกว่า
ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะบุกไปถึงไกลขนาดนั้น ถ้าไปไม่ถึงที่นั่นนะ มันก็ไม่เป็นไรหรอก ผมขอโทษจริงๆนะคุณ
เรามองหน้าลุงและพวกชาวบ้านที่ดูจะรู้เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้อย่างงงๆ ลุงแกก็เลยอธิบายต่อว่า
ตรงนั้นน่ะ มันดงผีดุคุณ ใครไปค้างอ่ะเป็นเจอดีทุกคนแหละ ขนาดพระธุดงค์ยังวิ่งจีวรกระเจิงมาแล้ว พวกคุณไม่เพ่นหนีกลางดึกนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ ไม่งั้นต้องหลงป่าเป็นบ้าเป็นบอแง่แง่
เมื่อเรียบเรียงจับใจความทั้งหมดได้ก็ได้ความว่าที่ตรงนั้นเป็นเสมือนดินแดนอาถรรพ์ คนที่ไปพักค้างแรมมักจะเจออะไรแปลกๆมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ดวง บางคนก็เจอคนแก่เหมือนชีปะขาว บางคนก็ว่าเจอนางไม้ คนที่ซวยหน่อยนี่เจอเป็นผีกะเหรี่ยงผีพม่ามากันเป็นขบวน บางคนก็ว่าเจอเสือเจอช้างเจองูใหญ่ แต่พอยิงปืนใส่สัตว์ที่ว่ากลับหายไปเฉยๆ บางคนก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เจอพายุ เจอน้ำป่าต่างๆนานา แต่คนที่โชคดีไม่พบอะไรเลยก็มีนะครับ ส่วนสาเหตุที่บริเวณนั้นกลายเป็นแดนผีสิง ไม่มีชาวบ้านคนใดรู้ ไม่มีใครอธิบายได้ และไม่มีใครอยากไปพิสูจน์ แม้จะเจอเหตุการณ์ระทึกขวัญสั่นประสาทอย่างนี้ ผมกับถนอมก็ยังคงรักการเที่ยวป่า และพร้อมจะเข้าป่าเหมือนเดิม แต่ถ้าจะให้เข้าไปที่ดงผีนรกนั่นอีกละก็ จ้างเท่าไหร่ก็ไม่เอาแน่นอน กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ